สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 121 ค่ะ รหัส 121 รหัส 121 นะคะ ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิป ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือไม่ว่าจะเป็น LINE ID หรือว่าเบอร์โทร LINE ID @VIPA มีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ VIPA ค่ะ แอดเบอร์ไม่ได้ต้องแอด LINE ID อันนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่สะดวกไลน์ไม่เป็นไรโทรมาสั่งก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทร2เบอร์ด้านบนขวามือนี้ โดยแจ้งรหัสคลิปที่ 121 และตามด้วยสีนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 สีขึ้นไว้ดูรูปตรงนี้ก่อนนะคะ ขาวดำ น้ำตาล ชมพู และสีฟ้าคราม ขาวดำชัวร์ๆอยู่แล้วแน่ๆนะคะ สีช่วงนี้ทุกคนตามหา แล้วก็สีขาวดำนะคะ ชมพูน้ำตาล แล้วก็ฟ้าคราม ตามนี้ 5 สีสั่งได้ทุกสีนะคะ ซึ่งปกติราคาเขาคือ 790 บาท 790 บาทนะคะ แต่ว่าถ้ามันดำอย่างเดียวอะถ้าทำคลิปขายดำอย่างเดียวอะหนูก็ขาย 79 ปกตินั่นแหละ ปกติขาย 79 ก็ขาย 79 นั่นแหละ แต่ว่าอยากดันสีอื่นด้วย อันนี้พูดตรงว่ามันมีมาตั้ง 5 สีแล้วอยากดันสีอื่นด้วย เพราะว่ามันมีมาแล้วอะอยากดันสีอื่นด้วย ก็เลยเอาเป็น 759 นะคะ เฉพาะแบบช่วงนี้อะเฉพาะช่วงนี้ที่ทุกคนต้องใส่สีแบบคุมโทนไว้ทุกกันนะ เอาไป 759 นะคะ 759 บาทนะคะ โอนชำระจะส่งให้ฟรีเก็บปลายทางบวก50 บาท จะขายดำอย่างเดียว 79 แล้วสีอื่น 759 ก็ไกลอยู่ มันก็ยังไงอยู่เนาะก็เอาไปเลยกันนะคะ เดี๋ยวลดกำไรตัวเองลงเองก็ได้ค่ะ <laughs> นะคะ 759 บาทเท่านั้นนะคะ โอนชำระจะส่งให้ฟรีเก็บปลายทางบวก50 บาท คุณแม่มาดูรายละเอียดงานก่อนอย่าเพิ่งออกแล้วบอกว่าแต่มัน700แท้สีดำที่ส้มใส่อยู่อาจจะเห็นรายละเอียดงานไม่ชัดเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นสีดำเนาะดูสีอื่นสักก่อนว่ามันแบบรายละเอียดเนี่ยฟุ้งฟิ้งเต็มไปหมดขนาดนี้นะมันทำไมถึงต้อง790นะคะอ่ะแล้วบอกไซส์ก่อนน้องเป็นงานฟรีไซส์อกเสื้อ 44 นิ้วอกจริงตั้งแต่เท่าไหร่ก็ได้ไปจนถึงไม่เกิน 42 ใส่รุ่นนี้ได้สำหรับความยาวรุ่นนี้อยู่ที่ 23 นิ้วนะคะเทียบมาตราส่วนส้นสูง 160 ก็ประมาณครึ่งสะโพกประมาณนั้นนะคะอ่ะฟรีไซส์เดี๋ยวขึ้นไซส์ไว้ด้วยฟรีไซส์อกเสื้อ 44 นิ้วความยาว 23 นิ้วนะคะ ราคา 759 บาททุกสี พร้อมส่งทุกสีมีสีละประมาณเท่ากัน ถ้าใครอยากหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนี้ดำมันจะแบบปุ้มเดียวหมดภายในครึ่งวันไหมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากให้ดำก็รีบนิดนึงนะคะ แต่สำหรับสีอื่นซึ่งว่าก็เรื่อยๆสั่งเรื่อยๆนะคะอ่ะดูรายละเอียดงานกันนะคะ5สีเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูสีกันนะคะ น้องจะเป็นงานคอกลมผ่าติดกระดุมหน้าค่าผ้าชีฟองที่เป็นสเปคนี้บอกเลยว่าขายดี เพราะว่าผู้ใหญ่นิดนึงอะที่แบบว่าท่านไม่สะดวกแบบยกแขนนะคะ ยกแขนอาจจะแบบยกแขนลำบากอะไรเงี้ยตัวนี้อำนวยความสะดวกให้สุดๆ แต่ก็ยังไม่ได้แบบทำให้แบบดูสูงวัยขนาดนั้นคุณแม่คะด้วยความที่แบบรายละเอียดน้องนี่สวยมาก อ่ะนะคะอำนวยความสะดวกมาให้และการที่มันมีกระดุมหน้ามันทำให้เสื้อมันดูเป็นทางการยิ่งขึ้นคือถ้ามันจะเป็นแบบคอกลมสวมหัวธรรมดาใช่ไหมคะก็อาจจะแบบดูธรรมดาเหมือนใส่ลำรองเหมือนใส่แบบอยู่บ้านแล้วเอาไปกินข้าวแค่นั้นแต่พอมันเป็นกระดุมหน้าปุ๊บก็แบบอาจจะเป็นโอกาสทางการได้จริงจังได้นิดนึงนะคะแล้วก็ตัวนี้รายละเอียดงานให้มาค่อนข้างสวยแล้วก็เยอะเลยทีเดียวนะคะในราคาแค่759 บาทเนาะเนื้อผ้าบอกก่อนน้องเป็นเนื้อผ้าชีฟองเนื้อดีนะคะตัวนี้นะคะไม่ใช่ชีฟองเนื้อบางที่มันแบบเหม็นๆเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะสเปคเขาก็คือจะมีซับในให้ทั้งชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลังเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่มีลูกไม้ที่ทำให้แบบเห็นเนื้อเราอะค่ะแต่เนี่ยสุภาพเรียบร้อยมากๆแล้วก็เท่าที่อ่าน หมายกฎการมาว่าถ้าท่านไหนจะเข้าสักการะพระบรมศพก็คือผู้หญิงอะเขาไม่ได้ว่าเรื่องเสื้อต้องมีปกอะค่ะเหมือนจะเป็นเฉพาะผู้ชายที่ต้องใส่เสื้อมีปกอะค่ะแต่สำหรับผู้หญิงอะค่ะคือก็ใส่เสื้อประมาณนี้คือถือว่าสุภาพเรียบร้อยก็คือเข้าได้นะคะก็อันนี้ก็แล้วก็ข้ออีกอันนึงก็คือไม่ร้อนผ้าชีฟองอะการันตีเลยว่าแบบอยู่แบบไม่ใช่แอร์ก็อยู่ได้แล้วมันไม่ร้อนนั่นเองนะคะอ่ะน้องจะเป็นงานคอกลมผ่าติดดุมหน้าแขนกระบอกจ้ำปลายแขนซึ่งจ้ำปลายแขนก็จะมีกระดุมให้ค่ะคุณแม่คะตัวนี้นะคะและงานตกแต่งให้ไปเยอะมากเริ่มเลยนะคะน้องจะด้านในก่อนเนาะด้านในก็คือจะเป็นเทปลูกไม้ลายนี่ อันเนี้ยมันจะมีความแบบว่าไม่ได้เย็บแบบติดนะคะรอบนี้มันจะไม่ได้แบบเย็บติดแบบนี้ให้มันกลืนนะคะมันจะมีความที่อยากจะได้งานความอารมณ์ความหวานนะน้องก็คือจะปล่อยชายตุ้งติ้งอันเนี้ยออกมานะคะทั้งสองข้างแบบนี้นะคะอันนี้คือดีไซน์ไม่ใช่ของเดี๋ยวได้รับไปแล้วบางคนไม่เข้าใจนะคะว่ามันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ได้ลืมเย็บหรือว่ามันเป็นแบบหลุดรุ่ยอะไรแต่อย่างใดนะคะแต่ว่ามันเป็นดีไซน์นี้นะคะก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นชายข้างล่างใช่ไหมคะมันอารมณ์เหมือนชายข้างล่างแล้วมันเป็นปล่อยชายตัวนี้ก็คือใช้ชายตรงนั้นแหละมาทำเป็นตรงนี้ให้และคือเราอยากได้อารมณ์ความหวานของงานที่มันมีความแบบผิวๆแบบนี้นะคะก็จะเป็นอันนี้แบบนี้นะคะเทปลูกไม้2ลายขนาบข้างกับกระดุมแล้วก็เป็นเทปลูกไม้อีกลายหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นลายเล็กกว่านะคะขนาบออกมาทั้งสองข้างแบบนี้ก็คือจะเป็นลักษณะงานตามนี้ส่วนแขนนะคะก็ไม่ปล่อยให้ว่างแบบว่างๆเฉยๆนะคะก็ตกแต่งแบบเดียวกันเลยกับตรงตัวเสื้อก็คือจะเป็นเทปลูกไม้งานตัวใหญ่แบบนี้นะคะแล้วก็ปล่อยชายสองฝั่งแบบนี้แล้วก็เทปลูกไม้เล็กนะคะขนาบข้างกันแบบนี้นะคะใส่แล้วก็จะรับกันกับตรงตัวเสื้อไม่ถ้าเกิดว่าแขนไม่มีมันก็จะโล้นเกินไปแต่พอมีปุ๊บก็เพิ่มต้นทุนขึ้นมาอีกแล้วก็เพิ่มรายละเอียดแบบการตัดเย็บเพิ่มวัตถุดิบขึ้นมาอีกนะคะทั้งสองข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะให้ไปเต็มแบบที่ไม่กักของและไม่ทำให้เสื้อดูโล้นนั่นเองก็จะอันนี้คืองานเขานะคะสวยแบบ มันมีรายละเอียดของงานแล้วคือแบบความลูกไม้ความอะไรมันหวานอยู่แล้วเนาะอันนี้คืองานด้านหน้าส่วนงานด้านหลังก็คือจะเป็นชาชีฟองเรียบๆแบบนี้ด้านในอย่างที่บอกไปว่ามีซับในให้ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังสุภาพเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวส้มยืนสีดำให้ดู อันนี้น้องจะเป็นงานสีดำนะคะ รายละเอียดใดๆคือเหมือนกันเลยนะคะแต่หนูไม่มั่นใจว่าในกล้องคุณแม่จะเห็นไหมนะอันนี้คืองานสีดำนะคะแล้วก็ด้านหลัง อันนี้คืองานด้านหลังเห็นไหมบอกแล้วว่าสุภาพเรียบร้อยทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังก็คือไม่มีส่วนไหนส่วนหนึ่งเห็นเนื้อเรานะคะตัวนี้คือแบบเข้าร่วมพิธีสักการะ พระบรมศพอะไรใดๆได้นะคะก็คือไม่ผิดระเบียบนะคะคุณแม่แค่ไปเปลี่ยนให้มันเป็นกระโปรงนะเขาไม่ให้ผู้หญิงใส่กางเกงนะคะเขาต้องใส่กระโปรงไปเนาะกระโปรงสุภาพเรียบร้อยนะคะคุมเข่าคุมน่องอะไรเงี้ยก็ใส่กระโปรงไปนะกับเสื้อชีฟองเพราะว่ามันไม่ร้อนอะผ้าตัวนี้นะคะก็นี่นะคะ759 บาทบอกเลยว่ามันเป็นราคารถจริงๆสำหรับปีนี้ค่ะถ่ายสีอื่นด้วยส้มก็เลยเอาเข้านี้พอนะคะ759 บาทรหัส121ค่ะ รหัส121รหัส121 121ค่ะใส่สีน้ำตาลมาให้ดูนะคะ แล้วมันเป็นเสื้อฟรีไซส์44ที่มันดูไม่ใหญ่ แต่มันวัดได้เต็มนะคะมันวัดได้เต็ม44นะคะความยาว23นิ้วสำหรับตัวนี้แล้วคือจริงๆสีนี้คุณแม่ส้มว่ามันสุภาพอยู่นะกับแมทกับกางเกงดำนะคะบางวันที่แบบเสื้อดำละหมดอะไรอย่างเงี้ยซักหมดซักหมดซักไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่สีคุมโทนประมาณนี้นะคะอ่ะใครไม่อยากได้แบบดำดีดำเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากได้ดำนะคะลองสีแบบคุมโทนสีเข้มแบบนี้ดูไหมคะนี่ส้มยืนในน้ำตาลให้ดูยืนน้ำตาลให้ดูแล้วดูความแขน ดูความแขนดูงานด้านหน้า สวยนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกในการแบบมีกระดุมหน้าให้ด้วยนะคะกระดุมหน้าให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนสีขาวให้ดูอีกสีหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนให้ดู3สีเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวมากนะคะเพราะว่าทรงมันก็อันนี้แหละนะคะอ่ะอันนี้สีขาวอันนี้งานสีขาวอันนี้ก็สวยเนี่ยงานสีขาว แล้วดูความแล้วคือแบบความลูกมงลูกไม้ ผิวๆกุ้งกิ้งแบบนี้กับงานสีขาวมันเป็นอะไรที่แบบเข้ากันมากเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนขาวให้ดูนะคะส่วนอีก2สีคือสีครามสีฟ้าครามแล้วก็สีชมพูสามารถสั่งได้เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ อ่ะสีฟ้าครามนะคะกับสีชมพูถ้าเกิดว่าใครอยากได้เก็บไว้ใส่ในช่วงที่แบบออกไว้ถูกแล้วก็สามารถสั่งได้เนาะสีฟ้าครามกับสีชมพูค่ะอ่านให้ดูอีก3วิค่ะ สีน้ำตาลค่ะ รหัส121ใส่สีขาวมาให้ดูค่ะตัวนี้นะคะไม่ต้องกลัวบางมีซับในให้ทั้งตัวทั้งหน้าแล้วก็หลังเดี๋ยวหันหลังให้ดูก่อนค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้า สีขาวเนาะเวลาถ่ายรูปถ่ายกล้องถ่ายคลิปอาจจะแบบเห็นรายละเอียดชัดนิดนึงนะคะสีขาวแขนใดๆความแขนสวย ตรงแขนมันจะเป็นชั้นเดียวนะคะมันก็จะแบบไม่เห็นมีความแบบเห็นเนื้อเราเข้มๆแบบนี้นะคะส่วนตรงตัวเสื้อมันจะแบบมีซับในให้นะคะสีมันก็เลยจะเป็นประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้ดูเป็นอะไรเนาะสุภาพเรียบร้อยได้อยู่แล้วก็ขาวใส่ได้เรื่อยๆทั้งปีอยู่แล้วทุกเทศกาลยังไงขาวรอดนะคะยังไงขาวรอดยืนขาวให้ดูลายค่ะคุณแม่ค่ะลายให้ไปแบบน่ารักกุ้งกิ้งอ่ะแล้วมันแบบดูหวานลูกไม้ดูแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รับกันกับงานผ้าชีฟองที่มันมีความหวานความพริ้วอยู่แล้วนะคะ759 บาทราคาดีมากๆคือมันเป็นของใหม่ที่มีครบเซต แล้วราคาแบบลดอะราคาคือลดอะนะคะเพราะว่ามันมีครบสีมันมี5สีคืออยากดันสีอื่นด้วยนั่นเองนะคะ คือถ้าแบบหนุ่มล้วนส้มทำแบบรวมคลิปแบบเหมือนที่ต้องใส่เสื้อดำไว้ทุกกันก็คือถ้ารวมคลิปมันก็คือจะเป็นราคาปกติคือ79แต่ของมันมาแล้วอ่ะมันมาแล้วแล้วก็คือมันมาแบบมีสีอื่นด้วยนะคะก็เลยขอแบบ ลดให้นะ759 บาทนะคะ759 บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ5สีคุณแม่คะสีขาวสีดำสีน้ำตาลสีชมพูแล้วก็สีฟ้าครามตามรูปที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนนี้เลยนะคะตามรูปที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนตามรูปที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนนี้เลยนะคะตามรูปนี้เลยนะคะขาวดำน้ำตาลชมพูแล้วก็ฟ้าครามนะคะสั่งได้ทุกสีเลยนะคะแบบสวยมากแล้วก็ผู้ใหญ่ซื้อฝากก็ได้นะท่านน่าจะชอบอยู่นะคะเพราะว่าเป็นชีฟองเนื้อบางเบาใส่สบายนะไม่ร้อนแล้วก็เป็นผ่านหน้าแขนแบบสุภาพแบบนี้นะคะอ่ะซื้อฝากเป็นแบบของฝากให้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ได้นะแบบราคาก็ดีอะไรก็ดีนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะนี่ รหัส121นะคะลูกค้าเก่าไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่ารันไปถึงเลข 1,000 แล้วมันเป็น4หลักลูกค้าแบบจำยากอะส้มกลัวลูกค้าแบบจำยากอะส้มก็เลยขอแบบวนมาที่100กว่าแล้วให้มันมีแค่เลข3หลักพอนะคะจะได้จำกันง่ายๆนะคะถ้าสนใจนะคะรหัส121นะตามไปสีได้เลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ